ครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนนะครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของชนิดของคำต่อนะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ จากที่เราเรียนกันไปแล้วนั่นก็คือเรื่องของ คำนามนะครับคำสรรพนาม วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของคำกริยาพาเพลินนะครับคำกริยาพาเพลินนี้นะจริงๆก็คือชื่อว่าคำกริยานั่นเองนะครับเป็นชนิดที่สามที่คุณครูจะพูดถึง ในหน่วยนี้นะครับในหน่วยที่เจ็ดนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดสามชนิดคือคำนามคำสรรพนามและคำกริยานะครับ การที่คำกริยานั้นจะเข้ามาอยู่ในชนิดของคำนั้นก็แน่นอนว่าคำกริยามีความสำคัญมากนะครับในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะครับไปพบกับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกความหมายของคำกริยาแต่ละชนิดได้ถูกต้องนะฮะ สองนักเรียนสามารถจำแนกชนิดของคำกริยาได้ถูกต้องนะครับ สามนักเรียนสามารถนำคำกริยาไปใช้ในประโยคก็คือไปแต่งในประโยคได้ถูกต้องนะครับและก็สี่นักเรียนนะครับมีความซื่อสัตย์นะฮะและมุ่งมั่นในการทำงานนะครับการทำงานทุกสิ่งเราต้องมีความมุ่งมั่นงานนั้นก็จะสำเร็จนะครับเเราไปพบกันเลยนะครับในเรื่องของคำกริยานะครับ ตรงนี้ก็คือความหมายนะครับ คำกริยานะฮะอ่านว่าคำกริยานะครับเราจะไม่อ่านว่ากิริยานะครับนักเรียนสังเกตดูนะครับเราจะเห็นว่าตรงคำกริยามีสระอิอยู่บนรอเรือจะอ่านว่าคำกริยานะครับนะ คืออะไรครับคือคำที่แสดงอาการของคำนาม หรือคำสรรพนามเพื่อให้รู้ว่ากำลังทำอะไรหรือเป็นอย่างไรนั่นเอง จากที่เราเรียนไปแล้วคำนามห้าชนิดคำสรรพนามหกชนิดนั่นแหละครับ ทั้งคำนามและคำสรรพนามเมื่อจะต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหรือมีสภาพอะไรสักอย่างหนึ่งต้องใช้คำกริยาเข้าไปช่วยนะครับในการแสดงว่าทำอะไรอยู่หรือเป็นอย่างไรอยู่นะครับ เช่น กินนะฮะกินก็มีมีอาการให้รู้ว่าเรากินอะไรเข้าปากไปแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะครับสองนั่งนะครับ สามคือคำว่าเล่นนะฮะสี่คือคำว่าบินนี่เป็นตัวอย่างนะครับนั่งก็คือเรานั่งอยู่เฉยๆเราเห็นอาการนั่งไหมนั่งนอนยืนเดินนอกจากนี้ ยังมีอีกเยอะนะครับคำกริยาที่เรามองเห็นเช่นกระโดด มอง เอ่ออะไรอีกอะ วิ่งนะฮะ หรือเอียงอย่างนี้เอียงคอเอียงนะอันนี้ก็เป็นคำกริยานะครับเอาละอันนี้เป็นความหมายนะครับต่อไปนะครับ คำกริยาแบ่งออกได้ห้าชนิดนะครับหนึ่งคำกริยาที่ไม่ต้องไม่ต้องมีกรรมนะครับสองคำกริยาที่ต้องมีกรรม กรรมก็คือสิ่งที่ถูกกระทำนะครับอืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับข้อที่สามนะชนิดที่สามนะครับ กริยาที่ช่วยกริยาอื่น เราเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะมีอีกหน้าหนึ่งเป็นชื่อที่เป็นคำเฉพาะของเขานะครับข้อที่สี่นะชนิดที่สี่ก็คือกริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มครับ และห้านะครับกริยาที่ทำหน้าที่คล้ายคำนามนะครับ คำกริยาจะไปทำหน้าที่คล้ายคำนามได้หรือในเมื่อไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของสถานที่แล้วก็ไม่ใช่คำสรรพนามด้วยได้ครับนี่แหละอยู่ในชนิดที่ห้าคือกริยาที่ทำหน้าที่คล้ายนามคุณครูขอพาไปดูนะครับชื่อนะฮะชื่อของเขา กริยานะครับที่ไม่ต้องการกรรมเราจะเรียกว่าอกรรมกริยานะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับชนิดที่สอง กริยาที่ต้องการกรรมครับเราเรียกว่าสกรรมกิยาเอ่อกริยานะฮะโทษทีนะฮะ สามนะครับวิกะตัตถะกริยาก็คือกริยาที่ต้องเติมเต็มหรืออาศัยส่วนเติมเต็มนะครับถึงจะสมบูรณ์นะฮะชนิดนี้ สี่กริยานุเคราะห์หรือเราเรียกอีกชื่อว่าคำช่วยกริยาหรือคำกริยาช่วยอ่านะฮะ ห้านะครับคำกริยามีห้าชนิดนะครับ กริยาสภาวมาลาคือข้อสุดท้ายเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าคำกริยาที่ทำหน้าที่คล้ายคำนามนะครับเรามาดูชนิดที่หนึ่งกันเลยนะครับเด็กๆเอาละชนิดที่หนึ่งนะครับ กริยาที่ไม่ต้องการกรรมจำชื่อได้ไหมเอ่ยคืออะไรครับอกรรมกริยานะฮะเห็นไหมขึ้นมาแล้วเป็นกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองแล้ว ฉันสมบูรณ์ที่สุดทุกคนไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะครับอ่ะยกตัวอย่าง เช่นคำว่านอนหลับร้องไห้ นะนอนหลับคือฉันฉันนอนหลับจบสมบูรณ์ในตัวเองครับ ร้องไห้เห็นไหมครูใช้ไม้มาลายนะครับร้องไห้อืมฉันร้องไห้แง่แง่เงี้ยก็จบในตัวเองนะครับเดินฉันเดิน พี่เดินไม่ว่าใครเดิน ก็จบในประโยคนะครับวิ่ง ก็จบนะครับไม่ต้องมีกรรมเราเรียกว่าอกรรมกริยานะครับเด็กๆอืมค่อยๆจำไปพร้อมๆครูนะครับอืม ทีนี้ถ้าไปอยู่ในประโยคล่ะ เช่นเด็กนอนหลับ ดีไหมครับดีมากนะตอนเช้าๆเราจะชอบนอนหลับนะฮะ เราอย่านอนดึกนะครับทำให้เราตื่นสายนะถ้าเรานอนดึกอะนะฮะต่อไปลูกร้องไห้ เด็กร้องไห้น้องร้องไห้ไม่ว่าจะใครมาร้องไห้ก็สมบูรณ์ในตัวเองครับไม่ต้องมีกรรมนะครับชนิดที่หนึ่งคืออกรรมกริยาเราไปดูชนิดที่สองเลยครับ ชนิดที่สองต้องมีกรรมแล้วครับ ต้องมีกรรมกรรมคือผู้ที่ถูกกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ กริยาชนิดที่สองมีกรรมเราเรียกชื่อ จริงเขาชื่อจริงอ่ะครูขอใช้คำว่าชื่อจริง สกรรมกริยาออกเสียงตามคุณครูครับสกรรมกริยาแต่เวลาเวลาเขียนเนี่ยไม่ต้องไปใส่สระอะนะฮะเวลาพูดเร็วก็คือสกรรมกริยานะครับเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมมารับความหมายถึงจะสมบูรณ์ยกตัวอย่างคำให้ดูนะครับเช่นคำว่าซื้อ กินเปิด นะฮะอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคครับ แม่ซื้อผลไม้ ฉันกินข้าว แม่เปิดประตู นักเรียนสังเกตดูนะครับถ้าครูไม่ใส่กรรมในประโยคที่หนึ่งคือแม่ซื้อผลไม้ผลไม้โดนซื้อนะครับ ถ้าใส่ว่าแม่ซื้อ จบเลยนะครับแล้วความหมายเปลี่ยนด้วยแม่ซื้อนี่ ไม่ไม่รู้ซื้ออะไร โอ้ยเออนะลูกวันนี้แม่ไปตลาดนะแม่ซื้ออืม เนี่ยน่ากินมากซื้ออะไรอ่ะไม่บอกประโยคไม่สมบูรณ์นะครับ สองครับฉันกินข้าวเธอเธอวันนี้ฉันกินอร่อยมากเลยมากิน ด้วยกันนะ อะไรอ่ะประโยคไม่สมบูรณ์นะครับบางคนอาจจะรู้ก็ได้เพราะมองไปเห็นบนโต๊ะเพื่อนมีอะไรแต่ถามว่าประโยคสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์นะครับ สามนะครับแม่เปิดประตู หรือคุณแม่คุณแม่ช่วยเปิดให้ให้ลูกหน่อยนะฮะเปิดอะไรไม่เข้าใจเปิดไฟเหรอไม่ไม่สมบูรณ์นะครับโครงสร้างประโยคไม่สมบูรณ์นะถ้าเราไม่เติมกรรมนะฮะให้สกรรมกริยาประโยคจะไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นสกรรมกริยาชนิดที่สองนี้ต้องมีกรรมครับนะมีอีกเยอะเลยเช่นวันนี้พี่ไปเตะกับเพื่อนๆเตะอะไรอะ เตะฟุตบอลนะอืมเห็นไหมครับฟุตบอลต้องเป็นกรรมนะฮะอ้าวเราไปดูชนิดที่สามนะครับ กริยาที่ช่วยกริยาอื่นเราเรียกว่ากริยานุเคราะห์เป็นกริยาที่ช่วยให้กริยาอื่นมีความหมายชัดเจนนะยอดเยี่ยมอืมไปไปช่วยเขาไปช่วยเขานะเรามักจะเจอคำเหล่านี้อยู่ในประโยคน่าจะ คงจะจะแล้วอาจต้อง กำลัง เรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับเอาลองดูคำก่อนน่าจะเราเคยเจอในประโยคไหมน่าจะ คงจะ พบบ่อยไหมครับบ่อยนะฮะ ครูน่าจะสอบ สักอะไรอย่างเงี้ยเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ คงจะจะ คุณแม่จะมาไหมเออนักเรียนจะมาโรงเรียนไหมในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเช่นอะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวไปดูมีเยอะเลยครับมาดูตัวอย่างประโยคเลยนะฮะ แม่กำลังพูดโทรศัพท์เห็นไหมครับคำกริยาช่วยหรือที่ไปช่วยนะกริยาอื่นอาจจะช่วยให้มีความหมายชัดเจนมากขึ้นนะฮะว่าแม่กำลังพูดโทรศัพท์อยู่นะฮะเป็นปัจจุบัน ฉันจะไปเที่ยวน้ำตกพรุ่งนี้ในประโยคที่สองอันนี้บอกไปอะไรไงฮะเป็นอนาคตเลยครับนะเพราะว่าฉันจะไปเที่ยวน้ำตกพรุ่งนี้เห็นไหมชัดเจนมากขึ้นว่ายังไม่ได้ไปนะ ฝนคงจะตกในไม่ช้าเป็นการคาดคะเนคำกริยาช่วยมีเยอะเลยเมื่อกี้มีคำว่าแล้วใช่ไหมเช่นฝนตกแล้วเห็นไหมกลายเป็นอดีตไปแล้ว ตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับคำกริยาช่วยนะฮะ อ่านะครับต่อไปชนิดที่สี่แล้วครับเราเดินทางมาเลยครึ่งทางแล้วนะครับเด็กๆนะ กริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มครับ เราเรียกว่าวิกะตัถกริยาครับเป็นกริยาที่ต้องมีคำมาเติมให้ความหมายสมบูรณ์นะครับให้ความหมายสมบูรณ์นะฮะเช่นคำว่าเป็น คือเหมือนคล้ายเท่าดุจราวหรือราวกับก็ได้นะฮะแล้วก็ประหนึ่ง เขาสวยปานประหนึ่งนางฟ้าลงมาสู่โลกมนุษย์โอ้โหเวอร์มากเลยโอเวอร์มากเลย <laughs> นะ เอ่อหรือลิซ่า นะเปรียบประหนึ่งเพชรเม็ดงามของประเทศไทยโอ้โหลิซ่ากำลังดังนะครับเป็นกระแสนะฮะ <laughs> นะ โอ้เห็นไหมครับเขาไม่ทิ้งความเป็นไทยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนักเรียนใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ ไปนำเสนอไปทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ไง เจิดจรัสเฉิดฉายโด่งดังนะฮะแล้วก็ไม่ลืมบ้านเกิดตัวเองไม่ลืมถิ่นฐานนะฮะมีความรักในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองมากสุดยอดนะฮะอ่ะกดไลค์ให้เลยนะฮะ เอ่อคล้ายล่ะ ถ้าคุณครูถามนักเรียนเนี่ยนักเรียนเคยเจอประโยคที่มีคำว่าคล้ายอยู่ในประโยคไหมครับ นักเรียนโอ้ เคยเจอครับเคยเจอค่ะเวลาอยู่ในห้องทุกคนจะแย่งกันตอบ ตอนนี้ก็แย่งกันตอบได้ตอบตอบในใจก็ได้พูดก็ได้นะฮะ เออเป็นล่ะโอ้ฉันเป็นครูนี่ก็ได้แล้วหนึ่งประโยคเห็นไหม ฉันเป็นครู ทีนี้ว่ากริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มนะครับ คำที่มาต่อหลังคำเหล่านี้นะฮะเด็กๆไม่ใช่กรรมนะครับเวลาข้อสอบออกนักเรียนต้องตอบว่า คำที่มาต่อหลังคำเหล่านี้คือส่วนเติมเต็มนะฮะอ้าวมาดูในประโยคนะฮะ ดูซิส่วนเติมเต็มเช่นอะไรครับ ประโยคที่หนึ่งบอกว่าลูกคล้ายแม่ โอ้ลูกคล้ายแม่เห็นไหม แม่ไม่ใช่กรรมนะครับนักเรียนเน้นนะฮะแม่ไม่ใช่กรรมพูดตามเลยจำเลยแม่ไม่ใช่กรรมแม่เป็น ส่วน เติมเต็มเติมเต็มให้คำกริยาก็คือคำว่าคล้าย แต่อยู่ดีๆบอกเฮ้ยดูรูปบ้านนี่เนี่ยรูปบ้านนี้คล้ายเลยอะคล้ายอะไรนะครับต้องต้องตอบให้ได้ว่าคล้ายอะไรเพราะฉะนั้นต้องการส่วนเติมเต็มครับส่วนที่มาเติมคือเติมให้เต็มไม่ใช่กรรมนะครับจำไว้นะฮะ ข้อที่สองเราคือนักเรียนครับ วันนี้พวกเราแต่งชุดนักเรียนมาโหพวกเราคือสุดยอดเลยอะไรฮะ นักเรียนครับนักเรียนมาเติมเต็มคำว่าคือนะฮะแล้วอีกประโยคข้างล่างนะครับรูปร่างราวกับยักษ์เลยโอ้เด็กผู้ชายคนนี้รูปร่างราวกับยักษ์ เห็นไหมครับ เนี่ยราวกับนะอ่ะครูไม่ได้ทำสีแดงตรงกับราวกับยักษ์นะครับเอาล่ะอันนี้คือกริยา ชนิดที่สี่ครับกริยา เอ่อที่ต้องการส่วนเติมเต็มเราตั้งชื่อให้เขาว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อแล้วครับมีชื่อมานานแล้วว่า วิกตัตถกริยานะครับอืมต่อไปนะฮะ ชนิดที่ห้าแล้วครับซึ่งเด็กป .หก มักจะไม่ค่อยเจอแล้วครับ นะแต่ให้ทราบไว้ว่ามีห้าชนิดนะคำกริยา ชนิดที่ห้านี้คือกริยาที่ทำหน้าที่คล้ายนามครับ เราเรียกว่ากริยาสภาวมาลา คือเขาอยู่ในสภาวะที่ทำหน้าที่คล้ายนามคือเป็นประธานของประโยคได้ เป็นกรรมของประโยคก็ได้หรือเป็นส่วนขยาย ของประโยคก็ได้ คำกริยาชนิดนี้มักจะละละแปลว่าไม่ใส่คำว่าการเอาไว้ข้างหน้า หรือความเอาไว้ข้างหน้าก็คือคล้ายๆลักษณะคล้ายๆอาการณะนะฮะแต่เขาจะไม่ใส่การกับความแล้วเอาคำนี้ขึ้นมาวางไว้เป็นตำแหน่งประธาน นะถ้านักเรียนย้อนไปฟังคลิปวิดีโอก่อนๆอันนี้ครูจะบอกว่าประธานคืออะไรภาคแสดงคืออะไรภาคประธานคืออะไรส่วนประกอบของประโยคคืออะไรต้องย้อนไปฟังคลิปนั้นแล้วครูกำลังพูดถึงตรงนี้ว่า คำกริยาที่เป็นกริยาสภาวมาลาเนี่ยเขาสามารถยกขึ้นมาในตำแหน่งของประธานของประโยคได้นะครับยกตัวอย่างนะครับ การพักผ่อนที่ดีที่สุดคือนอนหลับ นะฮะการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดอยู่ในภาคประธานนะครับคำว่าคือคือคำกริยาครับคือวิกตถกริยาส่วนคำว่านอนหลับเป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายของประโยคนี้ คือนอนหลับ เห็นไหมครับนอนหลับเนี่ยจริงๆเขาเป็นคำกริยาก็คือเป็นอกรรมแต่พอเขามาอยู่ในตำแหน่งนี้ในประโยคขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะครับ กริยาสภาวะมาลาขึ้นอยู่กับตำแหน่งของการวางคำกริยานะครับถ้าคำกริยานั้นวางอยู่ในตำแหน่งดังที่จะกล่าวเนี่ยฮะเป็นประธานเป็นกรรมหรือเป็นส่วนขยายนะครับ ของประโยคเนี่ย เขาทำหน้าที่เป็นกริยาสภาวะมาลาทันทีถึงแม้ว่าคำเดิมเขาจะเป็นอย่างเช่นคำว่านอนหลับอะ คำว่านอนหลับเนี่ยคำเดิมเลยคำนอนหลับเป็นอกรรมกริยาคือฉันนอนหลับไม่ต้องมีกรรมแต่พอมาวางในตำแหน่งที่เป็นส่วนขยายของประโยคนะครับ มันเลยกลายไปเป็นกริยาสภาวะมาลานะครับนักเรียนอย่าเพิ่งงงนะครับ กริยาสภาวะมาลาคือคำกริยาที่ถูกวางในหน้าที่ต่างๆในประโยค แล้วมันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกริยาสภาวะมาลาแปลว่าอยู่ในสภาวะที่ มีลักษณะทำหน้าที่เป็นประธานเป็นกรรมเป็นบทขยายนะครับ หรือคุณครูจะยกตัวอย่างเช่นบอกว่า นอนเป็นการพักผ่อนเห็นไหมนอนขึ้นมาเป็นประธานได้นะครับอ่ะ เรามาทายกันเล่นๆนะครับนะทายเล่นๆแต่ลองดูซิว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องคำกริยาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ครูให้นักเรียนตอบนะครับว่าคำกริยาที่คุณครูยกขึ้นมาเนี่ย ทั้งหกคำนี้เป็นคำกริยาชนิดไหนลองคิดในใจครับ คำแรกคำว่าตกครับ มีกรรมไหมนะคิดในใจติ๊กตอกติ๊กตอกเป็น อี คิว ซังเลย <laughs> อ่านนะครับ อาจจะเห็นไหมคำคำบางคำเราไม่เคยทราบกันมาก่อนนะครับว่าเป็นคำกริยานะเนี่ยคำว่าอาจจะเนี่ยเป็นคำกริยานะครับนักเรียนอ่าเป็น กำลังก็เป็นคำกริยานะครับปิดอืม ตกเป็นยังไงครับตก ฝนตกต้องมีกรรมไหมครับ อืมนะฉันอ่านอะไรดีหนังสือพิมพ์ต้องมีกรรมไหมครับอืม อาจจะ ฉันอาจจะอะไรไม่ได้อะแสดงว่าคำกริยานี้ไม่ใช่สกรรมแล้วก็ไม่ใช่อากรรมเพราะว่าพอแต่งแล้วฉันอาจจะ งงไหมงงฉันอาจจะรู้อ่าเห็นไหมไปช่วยคำว่ารู้แบบว่าอาจจะรู้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ารู้ไหมเป็นคำกริยาช่วยไหมอ่าลองคิดดูอ่านะครับ ถ้าใครลองคิดไว้ในใจนะครับคิดให้ให้เสร็จเรียบร้อยครูให้เวลาอีกหนึ่ง สองสามเฉลย <laughs> ดูซิตรงกับใจของนักเรียนไหมถ้าตรง สุดยอดครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง <laughs> ตก เป็นอกรรมกริยาถูกต้องนะครับปรบมือให้กับคนเก่งที่ตอบถูกกับลุงเต่าเรานะครับอ้าวต่อไปนะครับ ตึงอ่านเป็นสกรรมกริยาแปลว่ากริยาที่ต้องการกรรมนั่นเองนะครับต่อไปอาจจะใช่ไหมเมื่อกี้ครูบอกว่าเป็น ตึงกริยานุเคราะห์ทำหน้าที่ช่วยกริยาอื่นให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเป็นล่ะ ผมเป็นคนอันนี้เป็นประโยคนะครับถูกต้องด้วยก็เป็นอะไรครับวิกตัตถกริยานั่นเองกริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มนะครับ ต่อไป กำลัง ฉันกำลังบินเอาฝันไป <laughs> ก็คือกริยานุเคราะห์นะครับเป็นกริยาช่วยนั่นเองนะครับฉันกำลังบินสมมตินะฮะครูแต่งประโยคฉันกำลังบินกำลังไปช่วยคำว่าบินนะฮะให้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 ชัดเจนว่ากำลังทำอยู่นะ ข้อสุดท้ายนะครับปิด ปิดก็คือสกรรมกริยาแม่ปิดประตูอย่างเงี้ยครับประตูโดนปิดใช่ไหมก็ต้องมีกรรมนะครับ นะอะกรรมนี่แปลว่าไม่มีกรรมอะแปลว่าไม่กรรมก็แปลว่าไม่มีกรรมนะครับเอามารวมกันนะอ้าวต่อไปนะครับ เรามาจัดกลุ่มสิ โอ้มีคำว่าคุณ คุณจะทวนให้ด้วยนะฮะในบทนี้วันนี้นะครับคุณจะทวนเรื่องคำนามกับคำสรรพนามให้ด้วยนะครับนามมีห้าชนิดนะฮะ สรรพนามมีหกไปเท่าไหร่ละสิบเอ็ดแล้ว กริยาอีกห้าครับอ้าวคนบวกเลขเก่งๆครับสิบเอ็ดบวกห้าครับเก่งมากครับ <laughs> เท่าไหร่ครับสิบเอ็ดบวกห้า สิบหกชนิดแล้วนะ เราเรียนคำสามชนิดได้คำไปอีกสิบหกชนิดย่อย อ่ะจัดกลุ่มจัดกลุ่มนะฮะคุณเป็นอะไรดีอะนามไหม หรือสรรพนาม อ๋อลองติ๊กตอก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 คุณเป็นอะไรนักเรียนคุณเป็นคำ สรรพนามบุรุษที่สองแม่ ใช้เรียกชื่อคนสัตว์ไหมใช้แทนไหมไม่ใช้แทนเป็นคำกริยาไหมแม่ไม่ได้ เออ ก็ต้องเป็นคำนามแต่เป็นนามอะไรอ่ะเอาเอาแค่นามสรรพนามกริยาพอ นะเอาเป็นคำนามเดินเป็นคำอะไรชัวร์ๆเลยชัดมากเดินไงเห็นกริยาท่าทาง นะคือคำกริยาพวกเราเรา I I U V D He she it โอ้โหพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วพวกเราก็คือพวกเราทุกทุกทุกคนหรือหลายๆคนอะไรอย่างนี้ก็เป็นคำสรรพนามนะครับ คงจะอืมฉันคงจะไปอ่ะไหมไปช่วยคำว่าไป กริยากริยานะครับหนังสือโอ้โหแน่นอนสิ่งของนะครับปฏิทินสิ่งของครับนามครับ นอนหลับ หลับตาครับคำกริยาครับเนาะ ช่วยคิดนะช่วยครูคิดนะครับท่านท่านครับเห็นไหมคำสรรพนาม บุรุษที่สามก็ได้ที่สองก็ได้นะครับคำว่าท่านเนี่ยความคิดการกับความเติมเข้าไปอะไรอาการนามคำนามครับ นี่หนังสือ นี่หนังสือเอ๊ะจะเอาอะไรดีจะเอาคำว่านี่หรือจะเอาคำว่าหนังสือ เออทำกันบ้านอ่ะสิถ้าเจอข้อสอบนี้ทำไง ตึงถ้าเอาคำว่านี่ก็เป็นสรรพนามถ้าเอาว่าหนังสือก็เป็น นามเก่งมากไหมครับจึ๊บกลับไปรวมแล้วแม่เป็นนามหนังสือเป็นนามความคิดเป็นนามปฏิทินเป็นนาม คุณท่านนี่เอาคำว่านี่แล้วกัน พวกเรานะครับเป็นคำสรรพนามให้ดูคำว่านี่นะนี่หนังสือเอาคำว่านี่คำเดียวนะฮะ คำกริยาก็คือคงจะเดินนอนหลับแล้วก็ทำการบ้าน อ้าวโอเคต่อไปนะฮะ วันนี้เรามาถอดรหัสประโยคดูสิในประโยคหนึ่งประโยคนี้ประกอบไปด้วยคำหลายชนิดมากนะฮะอ่ะ ครอบครัวของเรากำลังจะไปเที่ยว ทะเลหัวหินโอ้เรามาถอดดูสิครอบครัวของเรา มีบุรุษสรรพนามด้วยนะเออของเราไงเรา ครอบครัวนี่เป็นคำนามนะของเป็นคำบุพบทหรือยังไม่ถึงนะกำลังจะ โอ้กิยานุเคราะห์นะฮะ ไปเที่ยวเป็นสกรรมแปลว่า ไปเที่ยวอะไรอ่ะไปเที่ยวทะเลโอ้ ไปเที่ยวทะเลหัวหิน ไหมหัวหินทะเลหัวหินเป็นวิสามัญนามนะครับเวลาเราวิเคราะห์ประโยคว่าอ่ะอันนี้ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นครูยังไม่ให้นักเรียนวิเคราะห์เนาะเดี๋ยวงง อ่ะเรามาทบทวนสิ คำนามกับคำสรรพนามมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร โอ้ข้อสอบชอบออกนะครับ คำนี้มีคำนี้กับคำนี้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรเช่นคำนามกับคำสรรพนาม คำสรรพนามเนี่ยจะใช้เรียกเลยแต่สรรพนามเอ่อไอ้คำนามจะใช้เรียกเลยเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ได้เลยแต่คำสรรพนามเนี่ยต้องใช้แทนนะ ไปแทนคำนามเนี่ยเรามาดูสินะครับ นะคำสรรพนามเนี่ยเราไม่ต้องการกล่าวคำนามนั้นหลายๆครั้งเราก็เอาคำสรรพนามไปแทน อ่าต่อไปนะครับ ขอสรุปความรู้นะ คำนามมีทั้งหมดห้าชนิดนะฮะหนึ่งสามัญนามสองวิสามัญนามคืออันนี้ชี้เฉพาะนะฮะสามัญนามคือนามทั่วๆไปนะฮะ ลักษณะนามคือนามที่บอกลักษณะจะต้องอยู่ข้างหลังตัวเลขนะฮะ แล้วก็สมุหนามบอกหมวดหมู่นะครับนักเรียนช่วยกันจำนะอาการนามก็คือการแปลงร่างคำกริยาและคำวิเศษโดยการใส่คำว่าการกับความเข้าไปมันจะกลายมาเป็นอาการนามนะฮะนี่คือคำนามห้าชนิดนะครับหน่วยนี้ครูจะสอนทั้งหมดสามชนิดคือนามสรรพนามกริยา นะครับอ่ะก่อนที่จะไปแบบฝึกของวันนี้นะฮะคำสรรพนามมีหกชนิดนะตอบคำตกไปหน่อยหนึ่งนะ หนึ่งบุรุษสรรพนามสองสรรพนามชี้ระยะเราเรียกว่านิยมสรรพนามนักเรียนย้อนไปดูเรื่องคำสรรพนามนะฮะ สามคำสรรพนามใช้ถามเราเรียกว่าปริจฉาสรรพนามนะครับแล้วก็ต่อไปสรรพนามบอกความไม่เจาะจงก็คืออนิยมสรรพนามนะฮะ สรรพนามบอกความชี้ซ้ำวิภาคสรรพนามนะครับและสุดท้ายก็คือสรรพนามใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกว่าประพันธสรรพนามโอ้ไปเร็วมากเลยเอาถ้าไม่เข้าใจเรื่องสรรพนามย้อนไปดูศึกษาบทเรียนเรื่องคำสรรพนามได้นะครับเอาต่อไปนะครับ ก็ของวันนี้ที่เพิ่งเรียนผ่านไปห้าชนิดก็คืออกรรมกริยาสกรรมกริยาอันนี้ต้องการกรรมอกรรมไม่ต้องการกรรม กริยานุเคราะห์ไปช่วยเขานะฮะกริยาช่วยนะฮะ วิกตถกริยาคือกริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มถึงจะสมบูรณ์ได้ซึ่งส่วนเติมเต็มที่มาเติมไม่ใช่กรรมนะฮะและสุดท้ายก็คือกริยาสภาวมาลาซึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยพบนะฮะเอาละวันนี้ครูมีแบบฝึกนะฮะท้ายบทเรียนอันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกอันนี้ลงสมุดนะครับลงสมุดนะ อ่ะ ทำอะไรนะครับให้นักเรียนพิจารณาข้อความที่ครูจะให้ทั้งหมดเนี่ยว่า อ่าแล้วก็บอกว่าชนิดของคำกริยาที่ขีดเส้นใต้ในประโยคอ่ะที่ตัวเป็นสีแดงนะฮะเป็นคำกริยาชนิดใดนะครับอันนี้ลอกโจทย์ลงสมุดนะฮะหน้านี้เป็นโจทย์ต่อไปเป็นโจทย์ที่ที่เป็นต้องทำนะฮะ ยกตัวอย่างนะฮะให้นักเรียนทำแบบครูเลยนะฮะเขียนกล่องว่าข้อความชนิดของคำกริยานะฮะคุณพ่อปิดประตูอย่างแรงเป็นอะไรฮะ คำกริยาชนิดไหน อกรรมสกรรมวิกตถะกริยานุเคราะห์แล้วก็กริยาสภาวะมาลา นะข้อสองนกจิกหนอนไหม นักเรียนตรงคำตอบนักเรียนเขียนไปเลยว่าอากรรมกริยาหรือสกรรมกริยาหรือวิกตถะนะฮะใช้ชื่อแบบนี้นะครับในการเขียนตอบนะฮะ อากรรมกริยาสกรรมกริยาวิกตถะกริยากริยานุเคราะห์ กริยาสภาวะมาลานักเรียนจะได้ชินไปด้วยนะครับ สามน้องส้มหน้าเหมือนคุณแม่โอ้เมื่อกี้เพิ่งจะเรียนผ่าน สี่พี่กระโดดนะ ห้าน้องลิซ่าสวยที่สุดโอ้ หกพายุพัดแรงเมื่อวานนี้ เจ็ดพระฉันภัตตาหารเพล แปดเขาตกต้นไม้เออเก้าผู้หญิงคนนี้น่ารักกว่าคนนั้นสิบน้องนอนหลับ <laughs> ไม่ยากไม่ยากแค่ตอบชนิดชนิดตอนนี้ดูรู้เลยว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับอืม เอาล่ะวันนี้ครูก็สรุปแล้วทวนแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้สรุปบทเรียนไปแล้วนะครับเอาล่ะแล้วก็มาถึงแบบฝึกหัดนะฮะเอาละหน้าสุดท้ายก็คือกริยาพาเพลินวันนี้ครูก็มีความหวังว่านักเรียนก็จะทำความเข้าใจให้ได้นะครับไม่เข้าใจ ไลน์มาถามเฟซมาถามโทรมาถามขอให้ถามเราจะตอบคุณนะครับวันนี้ทบทวนนะครับแล้วก็ทำงานนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วหลังจากนี้นะครับในช่วงที่จะปิดเทอมเนี่ยนะฮะคุณครูก็จะเริ่มไล่ติดตามงานอย่างใกล้ชิดนะฮะโทรนะฮะโทรไลน์โทรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่รับก็ไปบ้านนะครับเอาละ ก็เป็นปัญหาหลายอย่างนะครับหลังจากที่ผู้ปกครองได้มาพบกับคุณครูแล้วเนี่ยนะฮะก็ทราบปัญหาหลายอย่างนะครับก็อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับอย่าติดเกมนะฮะเล่นได้ไม่ว่าแต่เรามีเวลาที่เรารู้ตัวพอดีพอประมาณเราต้องรู้จักความพอดีนะครับเอาละวันนี้สำหรับคำกริยานะครับคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนทำความเข้าใจเนาะทั้งห้าชนิดนะครับเอาละแล้วมาพบกันใหม่นะครับ ในวันถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ